เมนู แกงเผ็ดหมูนะครับ ตรงนี้หมูเหลือนะครับ มีหมูติดมัน หมูสามชั้น แล้วก็ซี่โครงหมูเล้งเหลือนิดๆหน่อยๆครับ แล้วไว้ต้มข้าวต้มกิน พอดีได้พริกแกงจาก FC เข้ามาให้นะครับ เดี๋ยวก็คั่ว ไฟมันอ่อนนะครับ ให้มันหมูเขาออกมาเองนะครับ แล้วก็คั่วพริกแกงเลย เดี๋ยวคั่วสักครู่นะครับ ให้มันหอมก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน นี่แล้วปิดฝาหมกไว้ก่อนนะครับ ให้ไขมันเขาออกมาเองนะครับ นะครับ ไฟอ่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักพักใหญ่ๆนะครับราวสัก 3-4 นาทีนู่นนะครับ เดี๋ยวเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มเดือดแล้ว เนื้อหมูเขาจะเริ่มสุกแล้วนะครับนี่มันเริ่มออกแล้วไขมันเขาเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวสกัดไขมันเขาออกมาก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเลี่ยนเข้าไปใหญ่ ก็เหมือนเดิมปิดฝาไว้ก่อน ฝาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเรารวนจนสุกแล้วนะครับ เราเริ่มใส่ของหอมนะครับ มีพริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็ไข่กระชาย แล้วคั่วนะครับ เดี๋ยวจะความหอมมันจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ สังเกตดูครับมันจะเริ่มแห้ง เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับเราปิดหมกไว้เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวปิดหมกไว้เหมือนเดิมนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวพอน้ำเขาแห้งนะครับเดี๋ยวป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะครับเราก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ใส่ อะไรเนี่ยหัวกะทิป่ะไม่รู้ซื้อมาถูกป่ะ ซื้อใส่กะทินะครับ สรุปซื้อหางกะทิมานะครับ เดี๋ยวมันนอนก้นกันไม่รู้เดี๋ยวเขย่ากัน นี่นะครับ เราทำมันแห้งๆนะครับ อ๋อหัวกะทิซื้อก็ถูกแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำนิดนึงนะครับ นี่ครับ เราก็ต้มให้เดือดอีกรอบนะครับ เดี๋ยวพอเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มใส่ เกลือ เหมือนเดิม ปิดฝาเหมือนเดิม นะครับ ดูนะครับ เรียบร้อย เราจะใส่ของหอมและของตกแต่งอันสุดท้าย เรียบร้อย ปิดฝานะครับ เคี่ยวอีกสัก 5 นาทีให้มะเขือนิ่มๆหน่อย มะเขือเยอะหน่อย <laughs> มะเขือเริ่มนิ่มเริ่มใสนะครับ มันนิ่มแล้วแหละ แต่มันยังไม่ใส แต่ว่าหิว นี่เนี่ย ขอกินกัน กระดูกอ่อน พอนะครับ ปิดไฟ ปิดแก๊ส จบ ปิดคลิป นอน